สวัสดีชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เรามาอยู่ M8540 มาแล้วคันนี้ บาเบิร์ดบาเบิร์ดบังเบิร์ดบาเบิร์ด บังเบิร์ดครับ ถูกทางแล้ว เฮ้ย <laughs> พอ นี่เห็นแต่ไปได้ไปจน สุดซอยอ่ะ